สวัสดีครับผมไป Watchara Marine นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับการ maintenance เจ็ตสกีเบื้องต้นง่ายๆที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากหลังจากที่เราใช้งานตัว WaveRunner เราขึ้นมาแล้วนะครับโดยเฉพาะจากน้ำเค็มก็จะมาสอนวิธีเดินน้ำจืดแบบละเอียดทุกขั้นตอนนะเดี๋ยววันนี้ช่างเมย์จะพาไปดูเป็นยังไงนะครับรอติดตามได้เลยไป
เอาเรือขึ้นมาจากน้ำทะเลนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาล้างตัวเรือเรามาเปิดตัวจุกท้ายเรือออกก่อน เผื่อมีน้ำในท้องเรือ นะครับ ทีนี้เราก็ น้ำมาล้างตัวเรือ นี่เรามาล้างภายนอกกันนะครับ ล้างให้พวกขี้กงขี้เกลือออกครับแล้วก็ เราสามารถลงน้ำยาล้างได้นะครับ
เอาพวกซันไลต์แชมพูอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ล้างให้ รอบตัวเรือ ทีนี้เราก็
เบาะนี่ได้ไหมครับเบาะนี่ล้างได้ด้วย
เบาะนี่ล้างได้หมดเลยครับตัวเรือฉีดได้หมดเลยไม่ว่าเกรดแม่ ว่าสวิกอะไรเราของเรากันน้ำหมดครับ
แล้วหน้าจอที่เป็นหน้าจอ ทัชสกรีนอ่ะ ก็ล้างได้เหมือนกัน
ครับล้างได้ครับ เหมือนกันครับ
โอเค
ของเรากันน้ำ
โอ้ กันน้ำอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องระบบไฟช็อต
กันน้ำอยู่แล้ว ไม่มีครับ หลังจากเราล้างตัวเรือเสร็จเราต้องล้างใบพัดด้วยนะครับไล่พวกทรายพวกอะไรออกครับที่ต้องล้างเพราะว่า ปลอกใบพัดอ่ะบางทีถ้านานๆเข้าอ่ะมันจะมีพวกขี้เกลือ เข้าไปบีบให้ปลอกมันฟิตติดกับใบพัดครับ
อ๋อจะมีผลต่อ performance
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้เป็นรายละเอียดที่ทุกคนก็ บางทีก็ละเลยบางทีเราจะแค่ อะไรนะคิดว่าเดินน้ำจืดอย่างเดียวก็พอแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ไม่ได้ครับต้องฉีดครับต้องล้าง เพื่อยืดอายุการใช้งานของปลอกใบพัดครับ หลังจากเราล้างใบพัดเสร็จนะครับเราจะมาเดินน้ำจืด
ครับ
อันดับแรกเราเปิดปลอกก่อน อุปกรณ์นะครับนี่คือ ตัวเดินน้ำจืด
ไหนช่าง
วิธีใส่ครับแล้วก็ใส่ไอ้ฝั่งนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ ฝั่งนี้จะไม่มี
สังเกตนะครับผมขอยืมนิดนึง จะรู้ได้ไงฝั่งไหนใส่กับสายยางนะครับ ฝั่งที่ไม่มีเขี้ยวล็อกนี่เห็นไหมครับตรงนี้ไม่มีเขี้ยวล็อกใส่กับสายยาง
ครับ
ฝั่งนี้เราจะไปเสียบกับฝั่งเครื่องยนต์
ใช่ครับ
โอเคสังเกตดีๆนะครับโอเค
นี่นะครับ ตัวเดินน้ำจืดจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นฝาลักษณะแบบนี้นะครับทุกคน
ครับ
ว่าไอตัวเดินน้ำจืดเนี่ยถ้าสมมติของที่แถมมากับเรือผมหายเนี่ยถ้าผมมาหาซื้อที่วัชระมันไปใช้ได้กับทุกรุ่นเลยไหม
ใช้ได้กับทุกรุ่นครับ
FX VX EX มันใช้ได้ด้วยกันหมด
ใช่ครับใช่ ใช้ได้ทุกรุ่นครับมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ
อ๋อไอเขี้ยวนี่คือ
เสียบลงไปแล้วก็หมุนครับ
เสียบลงไปแล้วหมุน
ครับ
อีกทีหนึ่งช่างผมขอลองได้ไหม
กดลงมา ครับได้ครับ
ตอนถอดก็คือหมุนแล้วก็ถอด
ครับกดลงไปก่อนครับ
กดลงไปก่อน
แล้วก็หมุนครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ครับดูนะครับเขี้ยวนี่ครับเขี้ยวให้ตรง เสียบลงไปแล้วก็หมุนปุ๊บมันล็อกของมันแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ขั้นตอนนี้สำคัญยังไม่ต้องเปิดน้ำ
ยังไม่เปิดน้ำครับตอนต่อไปครับแล้วก็ เก็บ setting ครับ แล้วสตาร์ท การเดินน้ำจืดเนี่ยนะครับต้องสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วค่อยไปเดินน้ำจืด
เตือนอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ต้องสตาร์ทเครื่องค่อยเดินน้ำจืด ก็คือเครื่องต้องทำงานอยู่เสมอ
อ่า ครับ
มิฉะนั้นจะเป็นยังไงอ่ะช่าง
มันจะมีแบบถ้าเปิดน้ำก่อน
ครับ
ใช่ไหมน้ำมันก็จะย้อนเข้าลูกสูบ
ครับ
ครับทำให้เครื่องพัง
อ๋ออันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับข้อควรระวัง
ครับ ก็ควรระวังเลยครับการเดินน้ำจืดต้องสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วค่อยเปิดน้ำ
ครับ
หลังจากนั้น เดินน้ำจืดไปประมาณ10 นาที
ครับ
ก่อนเราจะดับเครื่องเราก็ต้องปิดน้ำก่อน
หลักการคือเครื่องยังต้องทำงานอยู่เสมอ
ครับพอเราปิดน้ำเสร็จปั๊บเราก็มาเร่ง เร่งตรงเนี้ย
เบิ้ลเครื่องเร่งออก
เบิ้ลเครื่องนิดนึงครับเพื่อให้น้ำไหลออกจาก U-box เสร็จพอเร่งเสร็จปั๊บเราก็ ดับเครื่องเลย
ถ้าผมไม่เร่งได้ไหม
มันจะไม่ดีต่อ U-box ครับ มันจะมี
U-box คืออะไร
ตัว ท่อไอเสียตัวนี้ครับ ตัวท่อไอเสีย
อ๋อ
ครับเราต้องเอาน้ำออกให้หมด สตาร์ทเครื่อง
อ่า
เปิดน้ำ ให้เราเช็คดูว่าน้ำโชว์ตรงนี้ออกไหม
อ๋อ นี่จุดสังเกต
ครับ
ถ้าน้ำไม่ออกแปลว่าอะไรครับตรงเนี้ย
น้ำไม่ออกนี่ก็เหมือนเราเช็คก่อนว่าน้ำน่ะ แรงพอที่จะเดินน้ำจืดไหม
อ๋อน้ำที่สายยางเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องแรงระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าเบาเกินไปเนี่ย
มันก็จะ
มันจะทำให้เครื่องร้อนเหรอฮะ
ใช่ครับ ได้เครื่อง overheat ได้
อ๋อคือมือเนี่ย
เอาดู
ถ้าน้ำออกเนี่ยมือก็ต้องสามารถแบบเหมือนกับสัมผัสได้ใช่ไหมครับน้ำไม่ร้อนเกินไป
สามารถ ใช่ครับ ครับ
แปลว่าใช้ได้
ครับแล้วก็ข้างหลังครับเช็คข้างหลังว่าน้ำมีน้ำออก
ด้าน
นี่ครับมีน้ำออกไหม นี่คือปกตินะครับมันจะมีอายออกเล็กน้อย
อย่างเงี้ยมือสามารถ โดนได้นะครับไม่ร้อนนะครับ
ครับ ก่อนที่เราจะดับเครื่อง ในการเดินน้ำจืด ให้เราปิดน้ำก่อน นี่เราจะปิดน้ำนะครับ
โอเคตอนนี้เราปิดน้ำแล้วนะครับน้ำโชว์ก็ออกก็หยุดไหลแล้ว
ครับ ทำการเร่งครับ แล้วเราก็ดับเลยครับแล้วก็เอาสายออกกดลงไปนะครับแล้วก็บิดนิดนึงแล้วก็จะดึงขึ้นมาได้เลย สายนี้ครับตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับต้องปิดทุกครั้ง
ถ้าไม่ปิด
ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวน้ำจะย้อนขึ้นมาตรงนี้ครับ
เราเดินน้ำจืดเสร็จแล้วล้างภายนอกภายในเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
แล้วมันต้องทำอะไรต่อไหมครับ
เราจะทิ้ง พักเครื่องไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับให้เครื่องมันเย็น
อ๋
ก่อนที่จะล้าง
อเราเอาน้ำฉีดล้างได้ในเครื่องได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
โอเคช่างทำให้ดูหน่อยเลยมา
ครับล้างได้หมดเลย
มีข้อควรระวังในการฉีดน้ำเครื่องอะไรยังไงยา
ครับตรงนี้อย่างเดียวครับตรงหม้อกรอง
อะไรยังไงไหม หม้อกรอง
ครับ
อะไรเนี่ยมันเปียกน้ำอย่างนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แต่เราไม่ควรยังไงฮะ
ฉีดเยอะครับตรงเนี้ย ฉีดผ่านๆได้
ฉีดผ่านๆฉีดผ่านๆ
ครับ ข้าง ข้างตัวเรือฉีดได้หมดเลยแบตเตอรี่ฉีดได้หมดเลยครับ
แบตเตอรี่อะ ได้หมดเลย
นี่ครับ
อ๋อนี่ก็เห็นได้ว่าช่างก็ฉีดหมดทุกอย่างครับไออุปกรณ์สายไฟพวกนี้เรามีระบบที่ทำกันน้ำอะไรมาอย่างเรียบร้อยอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ฉีดได้หมดเลย
ก็เราล้างตัว ภายนอกภายในแล้วล้างเครื่องยนต์เสร็จแล้วแล้วอันนี้พอปล่อยให้แห้งก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องปล่อยให้ตรงนี้แห้ง
เหมือนเอาผ้ามาเช็ดอะไรอย่างเงี้ย
มาซับน้ำออก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราฉีดน้ำยาเคลือบไปพวก WD อะไรพวกนี้ใช่ป่ะครับ
ครับตายแห้งก่อนครับแล้วค่อยฉีด
ให้แห้งก่อนแล้วค่อยฉีด
ใช่ครับ
นะครับแล้วอันนี้เนี่ยมันยังไงน่ะก็ต้องยก
ใช่ ต้องยกทีครับอันนี้ปล่อยขังไว้ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกสีพวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันบวม
อ๋อ โอเคงั้น
มันมีความชื้น ครับ
ลูกค้าควรหาอะไรมาหนุนหัวนะครับให้เรือมันเอียงลักษณะประมาณนี้แล้วสังเกตรูท้ายน้ำนะครับที่เราเปิดไว้ตอนแรกมันจะเดนน้ำออกจากการที่เราล้างเครื่อง ปล่อยให้มันน้ำไหลให้หมดนะครับเพื่อที่มันจะได้ทำให้ใน body ตัวเรือเนี่ยไม่มีน้ำขังอยู่ นะฮะหลังจากที่เครื่องยนต์ได้รถตากจนแห้งแล้วเราก็ควรฉีดเคลือบด้วย น้ำยาอย่างเช่น WD-40 อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถฉีดเคลือบได้เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับให้กับเครื่องยนต์ของเรานั่นเองครับและนี่คือวิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับหลังจากการใช้งานที่ถูกวิธีและผมค่อนข้าง
ครับ
ละเอียดมาก
ครับ
ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณช่างเมย์นะครับช่างผู้ชำนาญการของเรานะฮะก็สำหรับนะครับทางช่อง
ครับ
Watchara Marine YouTube Channel เราเนี่ยนะครับก็จะมีสาระสำคัญนะครับดีๆแบบนี้สำหรับ ผู้เล่นกีฬาทางน้ำมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับใครที่ติดตามอยู่รบกวนกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็ถ้าเห็นว่าบทความนี้หรือว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนท่านหรือว่าในวงการอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถแชร์ไปบอกต่อๆกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงาน ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ